คืออะไรต้องหาทางเปิดสะพาน
เจอแมงมุม
อ๋อ มึงหาสะพานดิหาทางเปิด
โอ้โหเฮ้ยโชว์โชว์โชว์ไอ้ ตายต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
โอ้ ให้กูตายรวดเร็ว
โอ้โหแทนอยู่ไหน
นี่เหมือนมันตามกูอ่ะอ๋อมันตามกูจริงด้วย
อ๋อนี่สะพานเจอแล้วนี่ไงแม่งมีคันโยกอยู่ตรงนี้
สวย โอเค
แม่งอยู่หน้ารถเลย
เฮ้ยรถเราเอ้าจะลงเหรอ
อะไรอะไร อะไร
โดนกูตาย ไอ้ที่
เอา ทำให้สะพานลงแล้ว
เออเราต้องรอสะพานลงแล้วก็ขึ้นรถอ่ะวิ่งไปที่รถ
แล้วมันอยู่ตรงไหนวะ
ก็อยู่ตรงสุดแมปนู่นเลย
อุ้ยอุ้ยผีเจอฉันแล้วเออ
ต้องรออ่ะ ไอ้เหี้ยต้องไป รอให้สะพานลงมาก่อนกูเสียงสะพานก็แบบ
โชว์มันไปทางนั้นเหรอ
ตามมาตามมาตามมาพี่แทนตามมาพี่แทน
เราต้องรักษาเขาให้หายอะไรวะ เดี๋ยวคุณก็สามารถใช้เสาไฟได้อะไร อ่ะ
พี่แทนตามมาพี่แทน
Activate the bridge
เอ้า
ผมจำทางได้
เปิดใช้งานโอเคโอเค
อุ้ยโชว์ข้างหลังโชว์ อู้ต่อหน้าต่อตาอีกแล้วอู้ต่อหน้าต่อตา
เหมือนจะหลงทางแล้วจำไม่ได้แล้วโอเค
ไอ้สะพานมันอยู่ไกลจากรถไหม
อ่าตามไฟหน้ารถไปเลย
โอเค
ต้นไปไหนอะต้น
อ้าวพี่แทนหาย
อ๋ออยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
เฮ้ยมาช่วยหน่อยอยู่หลังรูปปั้นไอ้อยู่รถอ่ะมาช่วยหน่อย
กูกำลังวิ่งไปปันกูให้รถแล้วปันกูให้รถแล้ว
มึงอยู่ไหนวะ
รถอยู่ไหนวะหลงแล้ว
อยู่แค่ทางนี้แล้วกัน
แทนมึงอยู่ไหนวะแทน
อุ้ยเจอแล้วอุ้ยพี่แทนข้างหน้า
อะไร ตัวอะไร
แดงแดง อ๋อรถไอสัตว์
นี่ก็ อ๋อ ต้นกูโดนต้น
โอ้โห ต้นพูดไม่สุภาพเลยนะ
เอา พี่แทน ตายแล้วเหรอ
ไอรอนเกต
พี่แทนทำใจดีๆไว้ผม
แทน
แม่งตาย
เปิดสะพานให้
แล้วมันเปิดสะพานยังไงอ่ะ
มันก็เรียก
เนี่ยดึงคันโยกตรงเนี้ย
เออแต่แม่เลยไปกินข้าวแล้วไปนึง เออรอให้พาลงมา
วิ่งหนีเดี๋ยวผีมันจะมา ผีมาแล้วผีมาแล้ว
อู้ต้น
Punnawitch หนีไป
มันหนีไม่ได้ว่ะจะเข้าบ้านพอดี แทนอย่าเพิ่งออกนะแทน
กูเห็นโชว์ด้วย ยังพยายามอยู่ต่อ
เดี๋ยวแบบเรามันเล่นต่อได้ไหมคือถ้าออกโอ้ยมันดัก
เอ้ย
spawn camp กูเลย
ไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าต้องรอเราต้องรีบขึ้นรถอ่ะ โชว์ไปโชว์
สะพานกำลังลง
เฮ้ยใครวะเฮ้ยแทน
อุ้ยเจอผีเจอฉันแล้วเดี๋ยวฉันจะวิ่งล่อโอ้โหผีมันไวกว่า
อูแทนมึงเดินสุด slow เลยแทน
กูกดวิ่งแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยวิ่งได้แค่นี้เหรอ
โชว์รถโชว์ โชว์ขึ้นรถได้ยัง อสุรกายจะปิดมันเอ้า
จะปิดประตู
วิ่งพับสิ
เอ้ยเดี๋ยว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 จุด
เอ้าโชว์
เอาโชว์เอา อุ้ยแทน
อะไรข้างหลังมึง อสุรกายพิษ
ตายอีกแล้วอสุรกายไหมล่ะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวตอนผมไอ้นี่เดี๋ยวตอนผมเอาสะพานลงไอ้นี่ให้หน่อย ตอนสะพานลงไล่จุดไฟล่อผีให้หน่อย
อ๋อโอเค
แล้วผมจะเปิดสะพานแล้วนะ
ได้ได้ได้
ไปเปิดไฟไปให้หมดเลย อ้าวโชว์เหลือท้ายโชว์จะไปโชว์กูเปิดไฟให้
เฮ้ยโอ้โหมันอยู่ข้างหน้ากูเลยนี่ว่าโอ้โหว่าอยู่แสงอะไร
เดี๋ยวผมไล่เปิดไฟก่อน
โอ้เพื่อนเราตายที่2 รอบเองนะ โอ้โหเราแจกมาก
กูเหลือ
ตายที่
เลยอะ
สองรอบ
infinity ผมไล่เปิดไฟให้ ผมเจอมันแล้วผมเจอมันแล้ว
โอเค โชว์ลงมาเลยมันอยู่กับไอ้ต้น
มีคนเปิดไฟแล้วอ่ะ
เฮ้ยต้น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 สวยสวยสวย
เอ้าต้องทำอีกครั้ง
เปิดไฟทั้งหมด
เปิดไฟทั้งหมด
ต้นต้นต้น
เปิดทั้งหมดเลยเหรอ
เปิดไฟไล่เปิดไฟ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดตรงจุดสะพานแล้วหนึ่ง
รถอยู่ทางขวา
นี่รถอยู่ตรงนี้แมงมุมก็อยู่นี่หนีหนีหนี
ต้นทางนั้นไม่มีบ้านนะต้นโอ้ชิบหายแล้วต้นต้น
ไม่เป็นไรมีเสาไฟ
ต้น ช่วยด้วยต้นต้น
พี่อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่ไหนอยู่ไหน
ผมไม่รู้ผมหลง
เขาอยู่บ้านอ่ะโอ้โหข้างหน้ากูเลยโอ้โหมันอยู่ข้างหน้ากูเลย
ผมเจอรถแล้ว
กูตาย เหลืออยู่ใจเดียว
โอเคงั้น โอ้โหอนากูอีก
ไปเพื่อน
รอสะพานลงมาโอ้โห
สู้
น่าจะต้องเปิดไฟไม่ให้ผีมันมาเนี่ย ใช่ปะ
อย่า
เอ้ยหรือว่าเราต้องวิ่งล่อผีวะ
เพิ่งเปิดไฟ ต้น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 รอด้วย อุ้ยมาแล้วไอ้เหี้ยมึงไม่บอกกูอะ
เปิดไฟผี โอ้ยเหี้ยไม่เห็นเหมือนกัน พี่อย่าตายนะพี่อย่าตายนะ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
อย่า
เปิดไฟเอ้ยคนที่
โอ้โหโอ้ทำไม โอ้โห
พี่แทนพี่แทนพี่แทนไม่ต้องไปเดี๋ยวผมไปตรงนั้นให้
ต้นผีมา
พี่แทนพี่แทนพี่ไล่เปิดไฟให้หน่อยแค่ไล่เปิดไฟเดี๋ยวผมเอาสะพานลงเอง
โอเค
ให้เขาไปเอาสะพานลงไหม
โอ้ผีมาต้นโอ้ผีมา
เอ้ยไม่เดี๋ยวพี่ตายเดี๋ยวผมตายได้
กูตาย กูตาย กูตาย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เอ้า
พี่อยู่กับผมพี่อยู่กับผม
กูตายครบหมดแล้วกูต้องดู spectator เอา
โอ้ไก่ไปไหน
อ้าวโห
เดี๋ยวกูดึงลงให้เดี๋ยวกูดึงลงให้
กูนี้กูดูไอ้ต้นอยู่ เอาต้นตาย
โอเคเดี๋ยวผมไล่เปิดไฟให้
โอเคเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้มันอยู่ข้างหน้ากูเลยนี่ว่าโอ้โห อันนี้คือมันต้องทำใหม่ไหมถ้าเขาตายอ่ะ
พี่ชูไล่เปิดไฟพี่ชู ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันยังรอบอกว่า ให้รอสะพานลงมานี่หว่า
ต้องเปิดไฟอ่ะ
ใครวะข้างหน้า
เปิดไฟเปิดไฟไล่เปิดไฟ
เฮ้ยมันมามันมามันมา มันมา
วิ่ง
ใช่ไหม ตัวอะไรข้างหน้า
หาไฟเปิด
โอ้โหเดี๋ยว Mimic น่ากลัวน้อยกว่าเยอะเลย เงียบไปเล่น Mimic มา โอ้โชว์
เปิดไฟเปิดไฟ เฮ้ยผีมาปิดไฟแล้วผมผีอยู่กับผมเดี๋ยวผมล่อผีให้ โอ้โหวิ่งขนาดกูวิ่ง4,000 เมตรแล้วนะเนี่ย
ไหน
อย่าตายอย่าตายเดี๋ยวผมล่อให้
เฮ้ยเออมันอยู่ข้างหลังรูปปั้น โชว์ไม่อะไรโชว์กูเหลือหัวใจเดียว
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ขึ้น รถ
get in the car กูโชว์เฮ้ยรถอยู่ข้างหน้า โชว์มา โอ้กดอีโคตรนานเลยโอ้กูตาย
เป็นไงบ้างตอนนี้
อู้เชี่ยเชี่ย
โอ้โหนิดเดียวเอง
เอาเหี้ย
โอ้โหขึ้นรถนิดเดียวอ่ะ
พี่โชว์พี่
แล้วเกิดอะไร
โอ้โห
โชว์พี่ต้องทำให้ได้
เป็น spectate เฉยเลย
แล้วตอนนี้เกิดอะไรขึ้นวะ
อ่ะมันก็แค่เข้าไปในรถอ่ะคือเข้าไปในรถนี่จิวเลย
เฮ้ย กู
ขึ้นได้แล้ว
กูเอาสวยสวย
โอ้โหผีวิวหน้ากูเลยเนี่ย
แล้วรออะไร
เอ้ยกูเห็นผีทีโพส
ทีโพส ทีโพส
เอ้ยถ้าปิดไฟผีไม่เห็นปะ
สตรี
รอผู้เล่นคนอื่นเอาต้องรอไอ้ต้น
มาแล้วมาแล้ว
สตรีเหมือนมัน
กำลังรอผู้เล่น ทุกคนหนีไปได้
แล้วกูหนีเลย
โอ้โชว์กูเห็นแต่หน้ามึงอะโชว์
ผู้เล่นทุกคนหนีไปได้
ทำไมกูค้างวะ
เอ้ย
อ๋อเอาไปแล้ว
อาร์จีเฮีย
อ้าวค่อยมาต่อไหมค่อยมาต่อ
แล้วมันข้ามได้ไหม
ได้ได้ค่อยมาต่อไหมรอยคอนเดอร์
jump scare flashlight loud
กินข้าวแล้วไปกินข้าว
sound
อ่ะจบแล้วป่ะเนี่ยใช่ป่ะ
ไม่อันนี้มันอากสามอากสามอากสุดท้าย ค่อยมาต่อไหม
เอ้ย
ไอ้จบ
จบแล้ว
เจ๊
อันนี้คือรอ EP หน้าเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
จบ
ใช่เหรอ
จบแล้ว The Mimic EP 2โอ้โห
แล้ว สุดยอดครับโอ้โหสุดยอดไปเลย โอ้โห
มันมี chapter ค่อยมาต่ออากสามต่อ
ไอ้เหี้ยอัดไปเกือบชั่วโมงหนึ่ง โอ
ค่อยมาต่ออากสามต่อ้เดี๋ยวกินข้าวเสร็จมาต่อ
โอเคโอเค
โอเคไป
เออ
โอเคไปกินข้าว
โอเคครับไปแล้วไปแล้ว